สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาดูต่อ ใน เ, เรื่องของปอกเปลือกพาราโบลาเป็นตอนต่อจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วนักเรียนได้เรียนเรื่องรูปแบบ ของสมการพาราโบลาไปต่างๆกันแล้ว วันนี้ครูเอาโจทย์มาให้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะฝึก การใช้รูปแบบเหล่านั้น ข้อหนึ่งข้อสอง นี่ก็คือหาสมการพาราโบลาจากเงื่อนไขที่กำหนด ข้อหนึ่งกำหนดให้สาม พาราโบลาผ่านจุดสามจุดมาให้ข้อสองพาราโบลาผ่านจุดสองจุด แล้วก็มีแกนสมมาตรเท่ากับ x เท่ากับหนึ่งนะสองข้อนี้นักเรียนก็เลือกใช้รูปแบบมา มาสร้างสมการนะข้อสามนี้ก็จะประยุกต์ต่อไปอีกนะ บอกว่ากำหนดให้ P เป็นพาราโบลาที่มีจุดยอด เป็นจุดตัดระหว่างเส้นตรงสองเส้น ก็คือเส้นตรง สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับ สิบหก กับเส้นตรง y ลบ x เท่ากับสองนะตรงจุดตัดอันนี้จะเป็น จุดยอดของพาราโบลา ดังกล่าว อันนี้เงื่อนไขถัดไปก็คือถ้าจุดตัดของ P นะกับเส้นตรง y เท่ากับเจ็ด คือมีเส้นตรง y เท่ากับเจ็ดเนี่ยมาตัดพาราโบลาของเราเนี่ยสองจุดแล้วเขาให้ จุดหนึ่งเป็นหนึ่ง เจ็ด นะ จงหาสมการพาราโบลานะก็จะมีเงื่อนไข สองเงื่อนไข นะครับให้นักเรียนได้แก้ไขนะ ข้อสามข้อสามนี่ก็จะยากขึ้นไปนิดนึง ถ้า a เป็นค่าคงที่ ของพาราโบลา y เท่ากับ สอง เอ เอ็กซ์ กำลังสองบวก x บวก a กำลังสองนะ และมีจุดยอดอยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x จงหาค่า a นะตัวนี้ a เนี่ยเป็นตัวแปรละนะ เราไปดูกันทีละข้อ ข้อหนึ่งให้หาให้สร้างสลับสมการพาราโบลาจากเงื่อนไขที่กำหนดนะผ่านสามจุด นะนักเรียนลองลองคิดสิครับว่าเราควรจะใช้รูปแบบสมการไหนนะควรจะใช้รูปแบบสมการ y เท่ากับ a x ลบ p ยกกำลังสองบวก q หรือว่าใช้สมการ y เท่ากับ a x กำลังสองบวก bx บวก c หรือใช้สมการ y เท่ากับ a x ลบ alpha x ลบ beta นะลองลองคิดดูนะครับ มันผ่านสามจุดสามจุดนี้ก็ไม่ได้มีตรงไหนบอกเลยว่าเป็นแกนสมมาตรตรงไหนบอกว่าเป็นจุดยอด เพราะฉะนั้นรูปแบบ ที่น่าจะช่างใช้ก็คือ ดูจุดก่อน นะกราฟ เรากำหนดละจุดลบหนึ่งลบสอง จุดหนึ่งหนึ่งแล้วก็จุดสี่สอง ถ้านักเรียนดูกราฟที่มันต้องผ่าน นักเรียนก็พอจะเดา ง่ายๆละมันก็น่าจะเป็นกราฟคว่ำถูกไหมครับ นี่รูปแบบ สมการที่จะ ดึงมาใช้ก็น่าจะเป็นสมการทั่วๆไปก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่ง เราก็ต้องหาค่าตัวแปรสัมประสิทธิ์ a b c ให้ได้นะ เรามีตัวแปรอยู่สามตัวก็คือ a b และ c นะเราจะต้องสร้างสมการให้ได้สามสมการนะเพื่อที่จะแก้สมการหา a b และ c แต่ว่าโจทย์กำหนดให้ ผ่านสามจุดเราก็เอาไอ้สามจุดเนี่ย ไปสร้างสมการนักเรียนก็จะได้สามสมการนะเอาไปแทนทีละจุดนะเอาเอา จุดลบหนึ่งลบสองมาแทนนะ x เป็นลบหนึ่ง นะ y เป็นลบสอง นะ y เป็นลบสอง x เป็นลบหนึ่งนะลบหนึ่งยกกำลังสองก็ได้บวกหนึ่งก็ได้ a x เป็นลบหนึ่งก็เป็นลบ b c เป็นสมการหนึ่งละ เราเอาจุดหนึ่งหนึ่งมาแทนนะ x เป็นหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งก็ได้ a ได้ b y เท่ากับหนึ่งสมการที่สอง เราเอาจุดนี้มาแทน x เท่ากับสี่ สี่ยกกำลังสองก็เป็นสิบหก สิบหก a บวก สี่ b บวก c เท่ากับ y ก็คือ ลบสอง สมการที่สาม หน้าที่ของเราก็คือแก้สมการนะนักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็หากระดาษหาดินสอมาแก้สมการสามตัวแปรสามสมการนี้นะ เมื่อแก้ได้แล้วค่อยมาเพลย์ต่อมาเล่นวิดีโอต่อ นะครับ อ่ะ ก็ครูก็ทำต่อแก้สมการให้ได้ว่า a เท่ากับลบเจ็ดหนึ่งส่วนสอง b สามส่วนสอง c เท่ากับศูนย์ นะ ถ้านักเรียนแก้สมการ แล้ว ตรงนี้ผิด นักเรียนก็ไม่ต้องมาโทษว่าเรียนพาราโบลาไม่รู้เรื่องแต่นักเรียนต้องโทษว่านักเรียนแก้สมการไม่เก่ง คือทำได้แต่มา ทำผิดตรงแก้สมการนักเรียนก็ต้องกลับไป ทบทวนไปฝึกการแก้สมการนี้ให้ชำนาญห้ามพลาด นะเมื่อกี้ครูบอกว่ากราฟพาราโบลา คว่ำ เราได้ a เป็น สัมประสิทธิ์ a เป็นลบนะแล้วก็มั่นใจว่าโอ้มัน น่าจะถูกแล้วก็ เอา a b c ไปเราก็จะได้สมการ y เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองบวกสามส่วนสอง bx บวก c เป็นศูนย์ นะ ลองเขียนกราฟดูมันก็จะผ่านสามจุด ที่โจทย์ให้มานะอันนี้ก็ง่ายๆลองดูข้อต่อไปข้อต่อไปในเงื่อนไขก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าให้มาสองจุดแล้วบอกอีก เงื่อนไขหนึ่งคือแกนสมมาตรเท่ากับ x อันนี้เดาได้เลยว่าต้องใช้สมการจุดยอดมานั่นเอง อันนี้ไปดูก่อน จุดที่ผ่านนะนักเรียนลองลองนึกตามศูนย์ลบสองจุดนี้ก็อยู่บนแกน y สาม ศูนย์แล้วตัวเส้นประสีแดงนี่คือแกน x กราฟมันควรจะเป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำ นะ ถ้าเป็นกราฟ คว่ำมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าระยะจาก แกน x มาถึงจุดนี้กับระยะนี้มาถึงจุดนี้ดูแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะทำกราฟให้สมมาตรได้ แต่ถ้าเป็นกราฟหงายมันมีความเป็นไปได้ก็คือผ่านจุดนี้ นะระยะตรงนี้ นะ ก็น่าจะเป็นไปได้ ถ้าเดาแล้วจุดนี้จะเป็นจุดที่มันผ่านอีกทีหนึ่งนะ เราเราเรา เดาไว้ก่อนว่ากราฟมันน่าจะหงาย ซึ่งพอแก้สมการแล้วเราได้ a เป็นบวกมันก็จะชัวร์ยิ่งขึ้น อ่าเราก็จะใช้สมการจุดยอด มานะ a x ลบ p ยกกำลังสองบวก q สิ่งที่เราได้มาแล้วก็คือแกนสมมาตรเท่ากับหนึ่งแกนสมมาตรนี่คืออะไรคือ p เพราะฉะนั้นนักเรียน อ่ารู้แล้ว p เป็นหนึ่งตัวแปรของนักเรียนก็จะเหลือแค่ a กับ q นักเรียนก็ต้องหา สมการสองสมการ ก็คือเอาจุด ที่มันผ่านมาสร้างสมการนั่นเองคล้ายๆข้อเมื่อกี้นี้ แทนค่าด้วยจุดสามศูนย์นะ x เป็นสามนะ สามลบหนึ่ง สองยกกำลังสองเป็น สี่ เอ บวก q เท่ากับศูนย์ y เป็นศูนย์จากจุดนี้ ก็เป็นหนึ่งสมการอีกสมการก็คือเอาศูนย์ลบสองมา ก็ได้อีกหนึ่งสมการ นะ ก็แก้สมการนะนักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วเอากระดาษมาทดมาคิด นะ พอได้คำตอบเสร็จค่อยเล่นต่อ ครูแก้ไว้แล้ว a เท่ากับ สองส่วนสาม q เท่ากับลบแปดส่วนสาม เราก็จะได้สมการ y เท่ากับสองส่วนสาม x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองลบแปดส่วนสาม สัมประสิทธิ์ a ของเรา เป็น บวกเมื่อกี้เราเดาว่ากราฟเราหงายมันก็โอเค ทีนี้มาดูข้อสี่นะข้อสี่ก็เพิ่มความยากขึ้นไปอีกนิดนึงเงื่อนไขสอง สองชั้นนะ P เป็นพาราโบลาที่มีจุดยอดอยู่บนจุดตัดของเส้นตรง สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับ สิบหก กับเส้นตรง y เท่ากับ x นะอันที่หนึ่งนักเรียนจะต้องหาจุดยอดก่อนนั่นจากเงื่อนไขแรก อันที่สองพอนักเรียนทราบ จุดยอดแล้วนะนักเรียนก็จะได้ P และ Q นะ แล้วก็ใช้เงื่อนไข ที่ผ่านไปหาสัมประสิทธิ์ A อีกครั้งหนึ่งนะก็จะเป็นสามสเต็ป หาจุดยอดนี่หวานหมูเลยนักเรียนก็ต้องแก้สมการเท่านั้นเอง นะมีสมการเส้นตรงอยู่สองเส้นนะ ย้ายข้างแทนตรงนี้ชึบชึบชึบ นักเรียนก็จะได้ x เท่ากับสอง y เท่ากับสี่ถ้าใครแก้สมการไม่ไม่ถูกมันก็ผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการแก้สมการเนี่ยสำคัญมากไม่ใช่ว่านักเรียนรู้พาราโบลาแล้วมาแก้สมการผิดมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะพอเราได้ จุดตัดซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นจุดยอดของพาราโบลาด้วยก็เอามาใช้ในรูปของสมการจุดยอด ตรงนี้ก็คือ x กับ y ที่เราได้มานั่นเอง นะ เมื่อกี้เราได้จุดยอดสอง สี่ p ก็คือสอง y ก็คือสี่สิ่งที่เราจะหาก็คือ a a เราก็หาได้จากเงื่อนไขของการผ่าน นักเรียนก็แทน x ด้วยหนึ่งแทน y ด้วยเจ็ด นักเรียนก็จะได้สัมประสิทธิ์ a นะนักเรียนจะตอบ อยู่ในรูปนี้ก็ได้หรือจะกระจายให้อยู่ในรูปนี้ก็ได้ถูกทั้งคู่นะครับ อ่าข้อสุดท้าย ไม่ใช่ข้อสุดท้ายเอ่อเอ่อข้อสุดท้ายข้อสี่ เขาบอกว่าถ้า a เป็นค่าคงที่ตัวหนึ่งนะ อยู่ในสมการพาราโบลาแหละนะ เราต้องหามันว่า a นี่คืออะไร ที่ทำให้กราฟตรงเนี้ย มีจุดยอดอยู่บนเส้นตรง x y เท่ากับ x พอดี นะ นักเรียนก็ คงต้องใช้สมการจุดยอดมาเป็นการแก้ปัญหานะ ก็เอาตัว สมการมาเราจะพยายามทำตรงนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์อีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การ เรียนพาราโบลานักเรียนต้องมีความชำนาญในการทำกำลังสองสมบูรณ์ด้วยนะเดี๋ยววิดีโอคลิปต่อไปเราจะมาฝึกเรื่องการทำกำลังสองสมบูรณ์นะ อันแรกสัมประสิทธิ์เทอม x นี่ต้องเป็นเป็นหนึ่งเสมอครูก็ใส่วงเล็บ แยกออกไป นะก็คือดึง สอง เอ ออกไปนั่นเอง แต่เทอมนี้ไม่มี สอง เอ นะครูก็เติม สอง เอ ส่วน สอง เอ เข้าไปก่อน แล้วก็ดึงออกไปพร้อมๆกันนะนั้นเทอม x นี่จะติด อยู่ในรูปของ สอง เอ ถ้าเราคูณกลับเข้ามามันจะได้สองตัวข้างบนนี้ นะ ตอนนี้เทอม x นี่ต้องมีสองเป็นตัวประกอบ เสมอครูก็เติมสองส่วนสองเข้าไป เนี่ยข้างล่างก็จะกลายเป็น สี่ เอ นะตอนนี้สิ่งที่เรารู้แล้วว่าเราจะเติมบวกเข้าลบออกนี่ก็คือเศษหนึ่งส่วน สี่ เอ ยกกำลังสองนั่นเอง เติมเข้าลบออกเพื่อที่ครูจะจัด รูปแบบของตรงนี้ ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ทำกันจนชำนาญแล้วนักเรียนก็ต้องไปฝึกทำเยอะๆนะ ตรงนี้ เทอมนี้เราก็จะได้ x บวกเศษหนึ่งส่วน สี่ เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง เทอมนี้นักเรียนก็คือเศษหนึ่งส่วน สิบหก เอ กำลังสอง แล้วก็เอา สอง เอ คูณ กระจายเข้ามาสองตัวตามนี้ แล้วก็ตัดกันไปนะ จากรูปแบบนี้นักเรียนรู้แล้วว่าจุดยอดก็คือเศษหนึ่งส่วน สี่ เอ นี่คือ p ลบ หนึ่งส่วน แปด เอ บวก a กำลังสองนี่คือ q นะอันนี้คือ p อันนี้คือ q เงื่อนไขบอกว่า อยู่บนเส้นตรง y เท่ากับ x นะ อันนี้คือ x อันนี้คือ y ก็จับเท่ากัน ธรรมดา y เท่ากับ x ก็เหลือ การแก้สมการเท่านั้นเอง นะ แปด เอ กำลังสามเท่ากับลบหนึ่ง a ก็เท่ากับลบหนึ่งส่วนแปดยกกำลังสามถอดรูทที่สามของ a นักเรียนจะได้ a เป็นลบหนึ่งสอง นั้นจุดยอดก็คือตัวนี้ ลบหนึ่งสองตอนนี้เรารู้ว่า a เป็นนี้ปุ๊บเราก็เอามาแทนค่า นักเรียนก็จะได้จุดยอดคือเศษหนึ่งสองเศษหนึ่งสอง นะพอได้สมการปุ๊บสมการเท่ากับลบ x กำลังสองบวก x บวกเศษหนึ่งสี่ลองไปดูรูปร่างหน้าตาสิอันนี้คือ เส้นตรง y เท่ากับ x นะครับก็จะมีความชันเท่ากับหนึ่งนั่นเอง และพาราโบลาของเราเนี่ย เป็นพาราโบลา พาราโบลาคว่ำนะ a เท่ากับ ลบหนึ่งก็คือคว่ำ และจุดยอดของมันก็จะต้องอยู่บนเส้นเส้นนี้แหละมันอยู่ตรงไหนเอ่ย จุดยอดคือเศษหนึ่งส่วนสองกับเศษหนึ่งส่วนสอง นะ นักเรียนสังเกตไหมว่า กราฟมันจะตัดแกน y ที่เศษหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้พอดี เพราะนั้น สมการก็คือ y เท่ากับลบ x กำลังสองบวก x บวกเศษหนึ่งส่วนสี่นี่แหละคือคำตอบ อันนี้คือตัวอย่าง ของพาราโบลานะ ในการที่เราจะ แก้ไขโดย การใช้รูปแบบที่เราเรียนในคลิปก่อนหน้านั้นนะรูปแบบจุดยอด รูปแบบ ทั่วไปรูปแบบจุดตัดแกน x นักเรียนชอบใจ คลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดตามปอกเปลือกพาราโบลาศูนย์สามนะจะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆ